สวัสดีครับ น้องอ๋อมแอ๋มคนสวย
สวัสดีค่ะ อันนี้ถ่ายจริงๆใช่ไหมคะ
ถ่ายจริงค่ะไม่ฮะอ่า พี่สาวน้องสุสายใยก็มาเยี่ยมน้องอ๋อมแอ๋มนะครับ
ครับ
ผม ก็โอเคกินอะไรไม่ได้เลยครับ
คนป่วยค่ะ
ป่วยเพราะว่าเสริมสวดทรงให้มันอลังการ ไม่มีใครสู้ได้เลยตอนนี้
ปาโบชอบบ้าไงครับ
ถามว่า
ก็เลยจัดให้เลย
เกี่ยวกูเลย
หัวกับแห้งกับบ่ได้
ไม่เกี่ยวพี่เลยน้องเอ้ย
ห้องก็แห้งแล้วมันสิเจ็บ
หนูจะทำมาอยู่แล้ว แต่สมัยก่อนเนี่ย ไม่รู้รูปหน้ารูปหลังเนี่ยเท่ากันหมดเนี่ย
เข้ากันหมด
เออใช่ อันนี้น้องสาวฮะไปไปเอ่อไปเอ่อเอามีดเฉือนเนื้อตัวเองให้มันเอ่อเข้ารูปเข้ารอย
อยู่บ่ยาก็อยากเจ็บตัวแต่
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
สามร้อยแปดสิบซีซีค่ะ
โอ้โหแบบว่าไม่มีใครสู้ได้อะ
โอ
มามันต้องเหนือชั้นอยู่แล้ว
้ จักสิได้ซ้ำไหนแบบนี้ที่ทัดไว้
เออ เอาเถอะ
ผู้หญิงเราต้องสวย
เออใช่
ทุกวันนี้โลกมันเปิดแล้ว
แต่คุณสุไม่ไม่ทำเหรอครับ คุณสุ
โอ้
ให้ทำไหมคะ
ย
ไม่ต้องทำหรอกครับเพราะคุณสุใหญ่โตมโหฬารอยู่แล้ว
อย่าทำเลยครับพิสุทธิ์ขนาดก็เห็นได้นั่น
คุณสุไม่ต้องทำเอาตามธรรมชาติดีแล้วคุณสุเชื่อผู้จัดการเถอะอ่านี่คุยกับน้องแอมนะครับ ชัดเจนนะครับอันนี้ก็ทำมานี่ก็พักผ่อนเป็นห่วงน้องก็ต้องมาเยี่ยมน้องเขาหน่อย
เมื่อคืนเกือบตาย
เป็นเพราะ
ปะ ที่เขาบอกว่าทำหน้าอกเหมือนรถสิบล้อเหยียบนี่
อ่า
อีหลีค่ะ
จริงๆเหรอ
แม่นบอ
คืนที่สองคือแบบ
เออ
ทรมานแบบ ยิ่งกว่าคลอดลูกนะป๋า
เหรอเออ
คุยกับน้องจินเมื่อวาน
อ่า
จินเป็นเหมือนพี่ไหมมัน
อ่า
มันระบมไปทั้งตัวมันลุกไม่ได้ เป็นผู้ป่วยติดเตียงนอนอยู่อย่างนี้
อ่า อืม
จินบอกว่าเป็นเหมือนกันเลยพี่
อืม
แต่ถ้าผ่านคืนนี้ไปได้พรุ่งนี้พี่
อืม
พี่ก็จะดีขึ้น วันวันนี้ก็ดีขึ้นจริง
ใช่
อ่า ดีขึ้นไหม
ๆ ดีขึ้นมาก
โอเคครับแฟนคลับ FC ฮะอันนี้คุณสุสายยายมาเยี่ยมอ่าน้องสาวครับ ที่คอนโด
ครับ
ครับผม
ดีขึ้นมากๆครับคอนโดสาวโสดค่ะ
ยิ สาวโสดครับผม
แสดงว่าถ้าพี่มาอยู่คอนโดพี่ก็ต้องเป็นสาวโสดใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
คอนโดสาวโสด
สาวโสด
คอนโด
อืม
พรุ่งนี้ขอบคุณพี่สุกับป๋ามดค่ะซื้ออาหารผลไม้มาฝากน้อง
สาวโสด ห้อง ห้องต่อไป ห้องต่อไปสุดสายใยห้องสาวโสด
ครับผม ครับผม
ของทางนี่ฝรั่งดิ
บอก
ฝรั่งอยู่
เหรอ
ผู้บ่าวฝรั่ง
อ๋อ
แต่เราไม่บอกเลขห้องนะคะทุกคน
ครับ ไม่เป็นไร
เราไม่บอกค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวโดนบุกรุก
<laughs>
แต่ว่าที่นี่ปลอดภัยอันดับหนึ่งค่ะ
เออ ใช่
เพราะว่า
วนประมาณสามไม่กว่าจะขึ้นมาได้อ๋อแม่
เห็นไหมกว่า กว่าพี่จะขึ้นมาได้เห็นไหม
เออไม่ คือขนาดฝากคีย์การ์ดแม่ยังผู้รู้เลย เดินเข้ามาแบบว่า
ใช่
โอ้เอาเราก็เดินตาม ไอ้แย่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> หาลิฟต์ยังไม่เจอเลย เอาบอกสายยายเอาเราอยู่ไง
หนูน่ะเห็นลิฟต์แล้ว แต่ว่าเพียงแต่ว่า
อ่า
หาคีย์การ์ดไม่เจอ
เราจะเข้าไปได้ยังไง
อ่า
เออ
ต้องมีคีย์การ์ดครับ
อ่า
ลิฟต์น่ะเห็นแล้วเขาพาขึ้นลิฟต์กันก็เต็มเลย
อืม
แต่ว่าเราต้องใช้คีย์การ์ดเข้าลิฟต์
อืม
เพื่อจะ
แต่ความปลอดภัยก็โอเค
ไปแตะแล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกไงมันมัน
ความปลอดภัยสูงนะ โอเค
สูงอยู่
ต่อแรงสูงมากค่ะ
แต่พี่ไม่ค่อยชอบอยู่คอนโดชอบอยู่พื้นล่างมากกว่า มัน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 คอนโดก็โอเคอะบรรยากาศดีครับแฟนคลับ FC
พี่สุไปฟิตเนสไหมล่ะ
โอ้พี่หนึ่งไงเดี๋ยวกลับไปน้องมันก็ไปเอาชุดแล้วเนี่ยจะได้กลับกินข้าวเสร็จก็กลับ
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวถ่ายคลิปให้จบก่อน ถ่ายคลิปให้จบก่อนนะฮะวันนี้ก็ถ่ายสองสาวนะฮะเอ่อแสดงเรื่องแก้วหน้าม้าเอ่ออ๋อมแอ๋มเป็นชื่อชื่ออะไรนะ
แก้วมณีจ้า
แก้วมณีสายใยสายใยแก้วอะไร
แก้วหน้าหมา
แก้แก้วหน้าหมา โอ้
แก้วหน้า
เออ
แก้วหน้าม้า
หมา
เออ แก้วหน้าม้า อันนี้แก้วมณีค่ะ นางเอก อันนี้ก็นางเอกนะครับผม สองพี่น้องได้ประชันบทกันในเรื่องแก้วหน้าม้า แล้วปวดมากไหมตอนนี้
ตอนนี้ดีขึ้นมากๆค่ะ
ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
เต็มสิบตอนนี้ปวดประมาณห้า
โอเค ครึ่งต่อครึ่งก็ยังดี
ครึ่งต่อครึ่งแล้วค่ะ
เหรออ๋อแล้วก็วันที่สองใช่ไหม
ใช่ค่ะนัดซ้อมวันที่สอง
อ๋อแล้วก็ว่าง
ก็พอดีเวลามันก็
อ่า
คือว่าหนูวางแผนเวลาได้โอเคอยู่
ไปทำที่ไหนนะไปทำไปทำที่ไหน
อยู่ในขอนแก่นนี่แหละครับ
ถือว่า
SK
เหรอ
คลินิก
ถือถือว่ามันคุ้ม
ไม่ใช่ทำทำไอ้เนี่ยทำหน้าอกที่ขอนที่ขอนแก่น
ทำที่ขอนแก่น
อ๋อขอนแก่นโอเคทำที่ขอนแก่น
ไม่คือแบบว่าดีนะที่ไม่ได้ทำที่กรุงเทพมันคิดยากอยู่เฮ็ดกรุงเทพไปสิ
อืม
แม่น
ไปเบิ่งมันว่าไกลขนาดนั้น
อืม อืม
แม่นอยู่
หนูก็เลยมันมีมันมีสองสาขากรุงเทพกับขอนแก่น
อืมอยู่ไกลๆเออเลิศสองสาขาแบบนี้
ก็เลยว่าโอ้ ขอนแก่นดีกว่า
อืม
แล้ว
หมอก็บินมาทำให้
อืม อืม ก็โอเคอะบรรยากาศครับผม
แต่ว่าเปิดวงมื้ออื่นอยากไปเบิ่งเด้ว่ะแต่ว่าร่างกายยังบ่
กิน
เมื่อวานนี้เอื้อยบ่ได้ไปเอื้อยว่าแต่มาฮอด
อลังการมากเลยนะวงสอง
อืมอลังการ
ฝากพี่น้องเด้อค่ะมื้ออื่น เปิดวงสาวน้อย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ มื้ออื่นพรุ่งนี้
ลำเพลินโชว์นะคะ
ของเราวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้
ส่วนของวงหนึ่งยี่สิบเอ็ดกันยาค่ะ
แมนครับ
เจอกัน
อ่าสายใยฝากวงสองหน่อยครับ คืนพรุ่งนี้
ครับ
เมื่ออื่น
มื้ออื่น
มื้ออื่นพ้อกันเด้อค่ะพี่น้องเด้
อ่า
อ ผู้ใดบ่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วกะ
ครับ
นี่เลยเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เข้ากลุ่ม
ครับผม
ใช่ค่ะ
มันจะมีลิงก์บอกในหน้าเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจหรือว่าติดตามศิลปินทุกคนที่แชร์นะคะ
ครับ อ่า อ่า
นี่ไง
โอเคครับ
นี่เลยซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ครับผมนี่ครับของบอสโจโยมนินทร์นะครับผม
ใครที่มาได้ก็ไปชมหน้างานได้เลยนะคะ
ครับผมหน้างานได้ครับ
แมน เฮากับน้ำกลนกันไปนี่ล่ะ
นี่ครับ อ่า
น้ำกลนกันไป
แล้วเราก็จะไปให้กำลังใจแต่อ๋อมแอมพักผ่อนก่อนแล้วกัน
ครับหนูน่าจะยังไปไม่ได้
น้องยังไม่หายไง
ไหนดูหน้าชัดๆหน่อยดิ
โอ้น
เบิ่งหน้าคนเปีย
หนาคนป่วย
เออ
เจ็บเจ็บเจ็บครับ
อืมปิดไม่อยู่เพราะผมปิดไม่มิดแน่เลยงานนี้ เสื้อผ้ารองยังใส่ได้หรือเปล่า
เสื้อผ้าจะไปซื้อไหม
จะได้ซื้อไม่เบิดเลย
ซื้อซื้อใหม่ก็ อืม ใช่ อาจจะได้ซื้อใหม่เพราะทรงเก่าไม่ใช่แล้ว
อืม
ใช่ไหมแฟนคลับ FC ครับ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจน้องอ๋อมแอ๋มนะเอ่อไปเสริมความงามเสริมความสวยนะดูว่าบนเวทีได้ครับผม อันนี้อลังการแน่นอนนะครับ บรรยากาศ อันนี้ห้องครับผมนี่ห้องสาวโสดโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับผม อืม เป็นห้องที่ดูเรียบง่าย น่าอยู่บรรยากาศดี
ใช่ครับ หนูชอบที่เขา built-in ที่จริงห้องมันเป็นห้องแบบสีขาว
อ่า อ่า
ห้องเดิมๆนะ
อ่า
อืม
นี่เขา built-in หนูชอบโทนสีแบบนี้
built-in ใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ก็โอเค
อันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำเราจะก็อยู่สบายๆนะ
สบาย
บรรยากาศ เดี๋ยวเราถ่ายรูปบรรยากาศให้แฟนคลับ FC ได้ดูนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศเมืองขอนแก่น อันนี้ติดกับเซ็นทรัลเลยนะฮะ อยู่หลังเซ็นทรัล
ใช่
น้องสิมาเอาหนึ่งถุ่มมาติ
ทุ่มสองทุ่มก็ได้
บรรยากาศ อยู่ โอเคนะครับ แฟนคลับ FC ครับผมติดตามป๋ามดครับ กดไลค์กดแชร์
มันจะใส่ได้บ่ล่ะ
นะครับผมก็ถ่ายน้องออมแอมนะ
แต่มันล่องมังกรก็ได้
อ่า
น้องพึ่งน่าจะใส่ได้ค่ะ
อืมจริง
น้องพึ่ง น้องใหม่วงสอง
อืมโอเคนะครับ นี่ฮะ พี่สายใยเขาซื้อมาฝากน้องสาวเขา
อร่อยมากเลยครับอะโวคาโด
โอ้ ครับผม โอเคครับขอบคุณมากแฟนคลับ
มันต้องกินกับอันนี้
FC ติดตามป๋ามดอยู่ยาวระเบิด OFFICIAL กดไลค์กดแชร์อ่ะน้องแอมฝากช่องป๋ามดนิดนึง
น้ำผึ้งแทนน้ำผึ้ง เรียกก็ซื้อ
สวัสดีค่ะ
เรียกก็ซื้อมาเหมือนกัน
แสนยางของเขา
โอเค
ค่ะ
แสนแล้วนะ
ของผมยังไม่ถึงเลย ไม่เป็นไร
ฝากช่องป๋ามดด้วยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคนะอ๋อมแอมสวัสดีครั
คร
ั
บ
บ สวัสดีครับคุณสุครับ
สวัสดีจ้า